ได้กำลังใจจากลุงจิมนะคะ ไลฟ์นี้ก็มีค่ะแอดนวล ป๊าดเนาะ ได้ตั้ง 68 <laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณลุงจิมมี่นะคะ เผื่อไปเนาะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะให้ป้าไทยบ้านชงกาแฟให้เนาะ กินทุกวันนะคะ บ่าวปนปูนะคะ บ่าวปนปูมานะคะ สวัสดีค่ะ คุณวีโก้นะคะ บ่าวปนปูนะคะ น้องวินนะคะ อ้าว แอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ ลุงจิมให้รางวัลอีกแล้วนะคะ 68 บาทเนาะ สุดยอดเลยลุงจิมค่ะ ลุงจิมเป็นผู้ใหญ่ใจดีมากๆ เลยเนาะ ส่งให้คนโน้นคนนี้นะคะ สวัสดียามเที่ยงครับแม่ถิน อ้าว แอดน้อยมาแล้วนะคะ กินข้าวหรือยังเนาะ ลูกเพชรนะกินแล้วนะคะ แม่ถินยังไม่กินข้าวเที่ยงนะคะ ทำความสะอาดเก็บกวาดบ้านค่ะ วันรกมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แอดน้อย กินข้าวหรือยังเนาะ กินบ้างเด้อค่ะแอดน้อย แม่ถินยังไม่กินนะคะ แต่ลูกเพชรถามแล้วกินแล้วนะคะ บ่าวแหล่บ่ขำค่ะแอดนวล <laughs> แหล่บ่ขำก็มานะคะ ไปทำธุระนะคะ เพิ่งกลับมาครับแม่ถินนะคะ ได้ยินลูกเพชรอยู่ถามหา ก็เลยลูกเพชรบอกว่าพ่อไปทำธุระนะคะ สบายดีค่ะแอดโอ๊ต สบายดีเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะแม่บุญถิน สบายดี สวัสดีเช่นกันนะคะ แอดโอ๊ตเชียงใหม่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีครับโอ๊ตนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แอดไลน์หรือโทรตรงถึงแม่ถินเลยนะคะ คุณอะไรเนาะ คุณวีโก้บอกคะ 0936127567 นะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านใดอยากจะส่งอะไรให้ลุงป้านะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันที่ 29 นะคะ แม่ถินก็จะไปจำปาดงอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ่าวแหล่บ่ขำ <laughs> พี่นวลจันทร์นะคะ แอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านในห้องครับ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ได้กำลังใจจากลุงจิมมี่แล้วค่ะ แอดน้อยวันนี้เนาะ ยิ้มได้ทั้งวันนะคะ ท่านที่ต้องการมะขามกวนหรือว่าหน่อไม้อัดถุงนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะแอดนวล มีหลายอย่างอยู่เนาะ ถ้าไปฝากลุงป้านะคะ แต่ถ้าส่งไปไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นอาหารแบบบ้านๆ เนาะ อ้าว ลูกชนนะคะ เป็นอะไรบ้างเนาะ ลูกชน <laughs> ไม่ให้ดูหน้าตาอีกแล้วนะคะ สบายดีค่ะ พ่อทำธุระแล้วตี้พ่อ ขอบคุณค่ะ ลูกเพชรชมพูนะคะ แอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ ลูกเพชรกินข้าวหรือยังนะคะ คุณโอ๊ตสวัสดีค่ะนะคะ บ่าวดักแด้ค่ะแอดนวล บ่าวดักแด้ก็มานะคะ พี่โอ๊ตนะคะ ขอบคุณนะคะ แอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ บ่าวดักแด้สวัสดีครับ พี่ๆ FC รอบห้องนะคะ อ้าว ให้กาแฟมาอีกแล้วนะคะ คุณน้อยชมพูสวัสดีค่ะ แม่จ๋า ลูกเป็นอะไรอีกแล้วเนาะ ทำไมไม่เห็นหน้าตานะคะเนาะ <laughs> ยังไม่กินเลยครับแม่ทินเพิ่งมาจากทำธุระอ้าวกินได้แล้วนะคะ12 นาฬิกานะคะจะครึ่งแล้วนะคะโดยกินแล้วค่ะพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะลูก แอดชนที่ผ่านเนาะพี่นวลนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะสวัสดีครับคุณนวลจันทร์ ขอบคุณแอดน้อยชมพูนะคะ สวัสดีค่ะบ่าวแล <laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะลูกชนที่พานะคะน้องโอ๊ตนะคะน้องชนนะคะ ลูกชนมาแล้วค่ะแอดนวล ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าแม่ทินมาแล้วจ้าอ้าวแอดสวาย แม่ทินนะคะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะวันนี้ทำความสะอาดบ้านค่ะแอดสวาย ทำความสะอาดนะคะทำเอาข้าวลงมาจากเล้าเนาะเพื่อข้าวใหม่จะมาแล้วนะคะบ่าวสอกินเกี้ยงค่ะบ่าวสอกินเกี้ยงค่ะน้องนวล น้องชนสวัสดีจ้าแอดสวายมาแล้วนะคะ พี่สวายนะคะ สวัสดีครับคุณเมงค่ะคุณเมงก็มาตลอดนะคะ แม่ทีนไปเกี่ยวข้าวเหรอ <laughs> ออกไปดูแล้วค่ะแอดน้อยยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ มันเหมือนจะมีพายุเข้านะคะก็เลยให้พายุไปก่อนนะคะมันจะได้สบายใจเนาะถ้าเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกมันลำบากค่ะ ก็เลยยังไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าข้าวก็ยังตั้งต้นอยู่เนาะ ยังไม่แก่จัดนะคะ บ่าวโสกินเกี้ยงนะคะท่านพี่สวาย ขอบคุณค่ะบ่าวโสกินเกี้ยงนะคะท่านน้อยนะคะขอบคุณนะคะ